โยฮัลโหลปีศาจสาวอดาลิต้าลิลิเวลโจลงฮันนายเอง เย้ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ
ค่ะค่ะค่ะเซราฟิเน่มิกาเอลนางฟ้าผู้สงบเสงี่ยมผู้น้อยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวงสวรรค์ของมิกานะคะ
โอเคมิกะลิลลี่วันนี้เราจะเล่น Simulate Universe ที่โลก 2 กันเหตุผลเพราะว่าบอกว่าให้ลิลลี่ไปตั้งใจเล่นมาทั้งคืนห้ามนอนลิลลี่ไปไม่ถึงโลก 3 เราเลยต้องมาเล่นกันที่โลก
เฮ้ยหนูพยายาม
2เพราะพี่บอกมิกะแล้วใช่ไหมให้เฝ้าลิลลี่ไว้
เออ
หนูขอแอบอู้นิดนึงเองนะคะ
นั่นไงนี่ขนาดแค่นิดเดียวนี่มีการแอบ
นี่แต่
up level ตัวละคร ถ้ารวยอยู่เนี่ยมีเงินได้700,000
นี่หนูนักฟาร์มดีเด่น
ไม่ ดูนักฟาร์ม
เฮ้
<laughs>
ย
ไม่หลับไม่นอนได้ข่าวมาเลือกเลยเดี๋ยวพี่จะให้ trick เกมนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเล่นสบายๆเราต้องเล่นตัวที่ธาตุตรงกับหัวมอนเช่นมอนแพ้ไฟแพ้น้ำแข็งแพ้ไฟฟ้าถูกไหมแต่หนูอัพตัวลมเลเวล30เพราะมันหล่อใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ไม่น้องแรงหนูไปดูคลิปมา
น้องแรงทุกตัวตัวไฟฟ้าก็แรงและเนี่ยมอนแพ้ไฟฟ้าเนี่ยหนูไปอัพลมขึ้นมาหนูจะเล่นยังไงเนี่ย
เออหนูไปอัพ
ไม่ต้องใช้ลมได้ใช้ลมได้
พี่รู้ไหมว่าหนูอายุตั้ง6,666 ปีน่ะ
โอเคสวยมากเท่ากับปีหน้าก็จะ 6,666 ปีใช่ไหมเพราะว่าเลขนี้มันสวยมันจะอยู่เท่านี้ตลอดไป
ไม่ปีหน้าหนูก็ ไม่ปีหน้าหนูก็6,666บวก1
โอเคจะได้จำง่าย
อ๋อเออใช่ค่ะ
เก่งมากเลือกอันไหนเลือกเลยพี่จะไม่บอกนะว่าควรจะเลือกอันไหนพี่จะนั่งดูหนูเล่นอย่างมีความสุขเมื่อไหร่ที่หนูกดอะไรผิดพลาดพี่จะคอยหัวเราะเยาะอย่างมีความสุขเช่นเดียวกัน
แล้ว
โอ้โห
หนูก็จะฟังจากเสียงพี่เอาถ้าหนูแบบเอ้ยอย่างนี้ปุ๊บถ้าพี่ขำมาปุ๊บเนี่ยหนูรู้แล้วว่าหนูต้องเลือกอันข้าง
ใช่หรอพี่อาจจะไม่ขำก็ได้นะพี่อาจจะเห็นหนูเลือกก่อนเลยพี่ค่อยขำก็ได้
ๆแล้วหนูยังไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไรเมื่อวานหนูไปถามกูรูมากูรูก็บอกว่า
หนูไม่มีทางรู้หรอกเพราะว่าพี่เอกการแสดงหนูไม่รู้หรอกพี่คิดอะไรอยู่ใบ้ให้ละกันอันไหนที่เป็นรูปถ้วยอ่ะอย่าไปยุ่งกับมันที่เหลือหนูอยากเลือกอะไรเลือกพี่จะไปพูดพี่นั่งเงียบๆ
โอเค
โอ
อันนี้เนื่อ้งด้วยเป็นป้ายแรกพี่จะบอกให้ฟังแล้วกันว่าอะไรมันทำอะไรได้โอเคไหม
โอเคค่ะ
อันขวาเนี่ยถ้าเราถูกโจมตีเราจะได้โล่จากเลือดที่เราเสียไปต่อไปอันกลางคืออย่าไปยุ่งกับมันฉายามันคือปิติทุกข์เพราะว่ามันคือผาดปิติสุขแต่ว่าเราไม่อยากได้มันเราจะเรียกมันว่าปิติทุกข์โอเคไหม
ค่ะ โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ส่วนอันซ้ายมือคือถ้าเราโจมตีศัตรูแล้วศัตรูเลือดต่ำกว่าครึ่งเป็นครั้งแรกศัตรูมีโอกาสจะติดแช่แข็งพี่จะไม่พูดพี่จะพูดแค่นี้พี่จะไม่บอกว่าเลือกอันนี้สิลิลลี่ต้องเลือกอันนี้เท่านั้น
ไปละ
แต่หนูมีโล่อยู่แล้วนะลูก
นี่ไงถ้าหนูต้องการความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
หนูต้องการความแข็งแกร่งโอเคจัดไป
อ้าว
ทำไมยิงไม่โดนมิกาเข้ามาดูเพื่อน
ดูอยู่หนูกำลังตั้งใจศึกษาความรู้
จาก Honkai Impact 3ใช่ไหม
ใช่เออไม่ใช่
เนี่ยแหละลิลลี่แกล้งเพื่อนไงเห็นบอกว่าตอนแรกจะให้มาแข่งกัน2คนเลยรีบแกล้งเพื่อนเลยเห็นไหม
เฮ้ยหนูกดผิดโอ๊ย
หนูอิวทำไมลูก โอ้โหเลือดเต็มกันหมด
หนูกดผิดไม่เมื่อกี้หนูเบลอร์จริงเมื่อกี้
ใช่ใช่พี่เห็นอยู่คาตาเลยว่าหนูหิวตอนเลือดเต็มหนูจะเก็บถ้าไม่ตายไว้บวชชีไหมลูกมันสามารถใช้ได้หลายอันมาก
นี่หนูใช้แล้วพี่หนูใช้
โอเค แซว
แล้ว
เนี่ยหนูไม่ใช้อีกแล้วหนูเก็บไว้เนี่ยหนูชอบดองคราวนี้ใช้หมดเกลี้ยงเลยสะอาดหมดจดไร้สิ่งสกปรก
โอ้หนู
ไม่รู้พี่บอกให้ใช้หนูใช้ทุกอย่าง
ไม่หนูเชื่อฟังคำผู้ใหญ่ไงคะ
จริงๆกับพี่เด็กกว่าหนูสิหนู6666อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พี่แค่ 30เองพี่จะต้องเรียกหนูว่าพี่ลิลี่
ก็ อ๋อ ดูพี่นะน้องดูพี่เล่น
ได้ครับพี่ โชคบาหวานเจี๊ยบอันซ้ายสุดคือเราจะได้อัตรา critical เพิ่ม
เฮ้ยเธอไม่ลอง
11% อันกลางคือถ้าเราฆ่าศัตรูตายได้พลังงาน
โอ้
ขอโทษขอโทษที่หนูเลือกก่อนอ้าวหนู
แล้วหนูยิงทิ้งทำไม
วางนิ้วผิดบนคีย์บอร์ดพี่อย่าทำให้หนูขาว เออ
ขวาร้ายซ้ายดี
ก็เลยเราต้องเลือกขวา
ใช่เราต้องเลือกขวา
หนูชอบสีแดงอะเอาไปแล้ว
เออ
เฮ้ยหนูกะมาว่าหนูจะมาแบบอย่างคมอย่างเคียงนะหนูไม่ได้มา
ใครไปปั่นหนูไม่มีพี่ได้อยู่เงียบๆเฉยๆ
หนูมีพยานประมาณ 10 หมื่นล้านคน
เอาเพื่อนตายนะเพื่อนตายนะเพื่อนตายโอ้ยอุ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 ้ยเกือบ
เพื่อน เพื่อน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 
ถ้าไม่ตายฮิวหมูนะลูกไม่ทันแล้ว
โอ้
ตายตายตายหมูตายหมู
ไม่ตาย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 พี่รู้ไม่ตายทุกอย่างมัน
แต่พี่จะบอกความลับให้อย่างหนึ่งพี่ไม่ได้บอกคนไหนที่มีโล่คนนั้นมีโอกาสโดนโจมตีมากขึ้นนะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ ulti ฮิวหมูนะตัวซ้ายสุดอะ พี่จะพูดอีกครั้งเดียว ulti ฮิวหมูนะตัวซ้ายสุดนะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้วค่ะกดแล้วกดแล้ว
โอเค เยี่ยม พี่เริ่มเห็นภาพแล้วตอนนี้
ไม่เห็นไม่เห็นพี่ไม่เห็น
พี่เห็นภาพแล้วตอนนี้ที่มันเพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะน้องนาตาชาเรียกน้องได้ไหมเขาเรียกกันแม่อ่ะเลือดเต็มอย่าฮิว
ไม่เมื่อกี้มือมันไปโดนอะหนูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
พี่ต้องบอกเพราะถ้าพี่ไม่บอกพี่ว่าเดี๋ยวตายแน่ๆ
ไม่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 ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาความตายไปอยู่ที่มิกะแทนเพราะมิกะยังไม่เคยเล่น
เฮ้หนูก็คาดหวังว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะมีคนส่งให้โหลด Honkai Impact ไป
ไม่หนูว่าหนู
เราแกล้งเพื่อนไงเราวางแผนไว้แล้ว
ไม่หนูไม่ได้วางแผนหนูว่าโอ้
อุ้ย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 
หนูว่าเบอร์จริงๆนะ
ไม่เป็นไรนะเราเข้าใจเธอนะ
หนูจะทำให้ทุกคนต่างรอดชีวิต
โอเคพี่จะคอยดู
พี่จับจอเลยพี่จับจอ
ตอนนี้พี่จับจออยู่พี่กำลังสวดมนต์ภาวนาให้ไม่ตายอยู่ตอนนี้อันกลางเถอะพี่ขอร้อง
อันกลางก็อันกลางค่ะ
อันนี้เราหยุดเล่นไปสวดมนต์กันก่อนไหม
เออ
พี่คาดหวังว่าน้องจะตายตอนนี้แหละ
ไม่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 เข้าเลยอ่ะ
โล่พี่ลมโล่พี่ลมใช่แล้วเก่งมากมอนนะเก่งมากจะตายทั้งทีมแล้ว
เราอยู่ดีๆเราเป็นเจ้าแห่งนรกเราต้องแบบ
ใช่แล้วถูกต้อง
เอออย่าไปหยอง
เราเป็นเจ้าแห่งนรกเราจะกลับนรกกันทั้งแผงแล้วตอนนี้
เออ
พร้อมไหม
ไม่พอ
เนี่ยแหละตายแล้ว
ไม่
เย
โอ้ my god มันตีไม่เข้าเนี่ย
้
เฮ้ยหนู
ลาก่อน ทุกคนจะไม่ลืมเลยว่าลิลี่กลับนรกเรียบร้อยตอนนี้โอเคต่อไปนี้จะเริ่มเข้าการแข่งขันแล้วนะกฎ
เรียบร้อย
เอ๊ะการแข่งขัน
กติกาง่ายมากถ้าเกิดว่าใครแพ้ต้องปั่นจิ้งหรีด10 ครั้งถ้าแพ้ทั้งคู่ก็ปั่นไป10 ครั้งทั้งคู่ด้วยความที่ลิลี่หลอกให้มิกะไปโหลด Honkai Impact 3ฉะนั้น
ไม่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 
ลิลี่ต้องผ่านที่โลก2โดยที่มีพี่ช่วย
เราไม่กล้า
ส่วนมิกะเล่นที่โลก1โดยที่มีพี่ช่วยเหมือนกัน
<laughs>
ฉะนั้นมิกะจะผ่านแน่นอนแต่ว่าลิลี่เนี่ยเหมือนกับหวยล็อกว่าต้องปั่นจิ้งหรีดยังไงล่ะ
ไม่มีทางไม่มีทางพี่ดูถูกพลังของเทพปีศาจอย่างหนูมากเกินไปแล้ว
จัดไป
ลุยเลย
เดี๋ยวพี่จะทำให้หนูผ่านเองผ่านได้แล้วรอบนี้มันมี buff ให้เลือกแล้วน่าจะผ่านได้แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเราควรจะทำอะไรยังไงแต่ว่าใจเย็นค่อยๆเล่นนะตอนตีบอสตอนจะไม่ให้ตีบอสก็เหมือนฟรีสไตล์อยากทำอะไรทำโอเคจัดไป
โอเค ว่ายน้ำเหรอคะ <laughs>
พี่ขอกันเชียงขากลับ
เฮ้ยอร่อยเลยถ้างั้นนะคะ
นั่นขันเจียงปูมิกะทำไมไม่เล่นมุกกับเพื่อนเพื่อนตบแทบตาย
หนูกำลังเล่น
ฮะอ๋อหนู
มิกะตื่นคนที่ไม่ได้นอนคือลิลี่ไม่ใช่เหรอหรือมิกะไม่ได้นอนกันแน่
เนี่ย
ว้าว
ไม่เท่าไหร่อะน้อง
ตีตัวขวาก่อนตัวขวาจะตายแล้วตีตัวขวาก่อนใช่ขวาจะตายแล้ว
ว่างั้นเรา ต้องตีซ้ายเราต้องตีซ้าย
ขวา ตีซ้ายเราจะโดนซ้ายตีตาย
แทงมัน
ส่วนยอดไปเลยครับลวกเพี้ยอันนี้บอสใหญ่แล้วตัวที่กระทืบเราตายครั้งนี้เราจะชนะมันหยุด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 พี่สอน set up ก่อนให้เรากด Dan heng ออกมาก่อนตัวลมแล้วก็กดใช้ skill ได้มันจะใช้เทคนิคได้ใช่แล้ว skill ไม่ต้องกดใส่มอนไม่ต้องกดใส่มอนต่อไปต้อง7กด skill อันนี้จะเป็นโจมตีใส่มอนและแช่แข็งมอน
เชียบ
ถูกต้องเขาเรียกว่า
โอ
set up ก่อนต่อสู้ไง
้ นี่หนูเพิ่งรู้นะเนี่ย
ตอนนี้เราจะฆ่าลูกน้องตัวซ้ายกับตัวขวาก่อน ใช่เราจะฆ่าทีละตัวนี่ตีธรรมดา มีนาจะกดโล่ใส่ตัวไฟไว้เพราะว่าตัวไฟมันนิ่มเดี๋ยวมันตายง่ายถูกต้องแล้วก็ลุมกระทืบตัวซ้ายก่อน
โอ้
เออ
นี่เน่
นี่แน่
นี่กา
ไม่เป็นไรโอเคแล้วกดใช้ท่าไม่ตายเลข2เลย แล้วศัตรูจะติดแช่แข็งใหม่ถ้าเกิดว่าหนูมีดวง
ว้
นี่
เย
า
มี
้มีดวง
ยู
ฆ่าตัวซ้ายเลย
ยัง พอมีเหลืออยู่บ้างสินะน้องฉัน
กดเลข 3 ตีตัวขวา ฆ่าตัวขวาใช่แล้ว ทุกเวลาตัวไล่น้อง ฆ่ามันตีธรรมดา
คาวาน
แล้วก็โล่ให้ตัวเดิมเลยเลือดจะได้ไม่ลดเยอะเพราะว่ามันตีทะลุโล่ โอเคตีธรรมดา กดใช้ท่าไม่ตายได้แล้วนะรอบหน้ากด skill ก่อน
อ้าว
กด skill ก่อนแล้วเดี๋ยวเราใช้ท่าไม่ตายได้แหละ กดท่าไม่ตายเลย ตุ้ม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  ไอ้เลยตีธรรมดา แล้วเรากดโล่ให้กับ พี่ลมแล้วกันพี่ลม
เนี่ย
แล้วก็ตีธรรมดา
มี
ตุ้ม
โอ้
ตุ้มเป็นไง easy
โอ้ โอ
สุด
้
กด skill
ยอด
2,000 years later.
ถูกต้องแล้วก็กดเลขหนึ่งทีหนึ่งถ้าไม่ตายของนาตาชาฮิวขึ้นมาก่อนแล้วกด R แล้วเราก็ดื่มด่ำกับชัยชนะของเรา
ไปแล้ว
ใช่กด R ได้เลยตุ้มมันก็ตายแล้ว
โอ
อ้ร่อย
เอ้ยรอดไม่ต้องปั่นจิ้งหรีดสุดยอด
สุดยอดโอ
เรียบร้อยจบแล้วใช่
เราผ่านบอส
้
ไหม
ตัวแรกแล้วใช่เราจะไม่ไปต่อแล้วมันยากเกินไปแต่ถ้าอยากเล่นก็เล่นได้นะ
อันนี้เดินเลยเธอ
อ้าวเหรอก็
อยากวิ่งต้องกดชิป
กดชิปแล้ว
กดชิปกดชิป
ไม่ต้องเดินก่อนแล้วกดชิป
อ๋อ ชิปยัง
เดินยาวๆก้าวยาวๆก้าวยาวๆกดชิป
ได้ยัง
ไม่ทำไมวิ่งไม่ได้อ่ะ
เออทำไมอ่ะหนูกดชิปแล้วนะ
นี่ไงได้แล้ว
อ้าว
วิ่งชนฝาด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงแปะปัตเตอร์ก่อนน้องหัวโน
มันมีฟังก์ชันนี้ด้วยเหรอพี่
ใช่มีเนี่ยแปะปัตเตอร์น้องหัวโน
ใช่ใช่มันมีเธอ
กดแปะปัตเตอร์
กด
ตรงไหน
กดแปะปัตเตอร์น้องหัวโน
ตรงไหนอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเวลากดเดินมันจะเดินสวนทางนะ
พัตเตอร์ตัวพีเธอพัตเตอร์พัตเตอร์ตัวพีพัตเตอร์ตัวพี
ใช่ปัตเตอร์กด P กด
ตัวพี
P ดิ
กดแล้ว
ทำไมไม่เห็นแปะเลยอ่ะ
เอ้ยมันที่จริงมันต้องติดนะเธอ
อ๋อสงสารเพื่อน
อ้าวทำไม อ้าว
ยาวยาว
มิกะพอแล้วทุกคนหลอกมิกะนะ
อื้อ อี หนูจะฟ้องพ่อ
ไม่เกี่ยวมันไม่ใช่แผลของพี่เป็นแผลของลิลี่พี่แค่ทำตามน้ำ
ไม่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 
อ้าว
พี่ไม่ได้
ไม่ไม่
พี่
เป็นคนเริ่มอะไรใดๆทั้งนั้นในเรื่องแบบนี้
ไม่ไม่ ไม่ไม่ เอ้ยเธอเราเป็นเพื่อนกันเราอยู่เจ๊
เธอ นี่ ไม่เราไม่ใช่เพื่อนกัน เป็นเจ้ากู
มิกะเอาตัวชิปออกเราจะเดินธรรมดาอย่างเดียวเดี๋ยวเราทะเลอะทะล่าไปโดนมอนตี
โอเคฮะ
เราต้องตีมอนก่อนที่มอนตีเราเพราะนั้นเดินไปใกล้ๆมอนแล้วกดคลิกซ้ายหนึ่งที
คลิกซ้ายหนึ่งที
คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายเลยเลยเลยโอ้ จะรอดไหมเนี่ยอย่าพี่ปูต้องมาแล้วจังหวะนี้ศพแรกผ่านไป
พี่สา โอ้ย
หรือ
ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ลงปิดคิดภาคภูมิใจ ตาย
เวลาพี่ภูมิใจใช่ไหมอ้า
ตาย ตาย ตายแน่แน่
อ้า
ตาย
ยัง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 
ตาย ยังคิดว่าจะรอดอยู่อีกเหรอ เรายอมแพ้แล้วกลับไปโลกหนึ่งกันไหม พี่จะสอนสูตรลัดถ้าไม่ตายให้ไหม
ได้เลยฮะ
หนูกดปุ่มเดียวนะหนูจะไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้
กดตัว V หนึ่งที
ตัววีหนึ่งที
อ่ะแล้วกอดอกเลย
พี่เหรอ
ได้
โอ้
เชื่อไหม
อ้า
หนูสามารถผ่านได้โดยการแค่กดตัว V หนึ่งตัวโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ
เชื่อ้ใจพี่ไหม
ได้ดูเชื่อพี่ล้านล้านเปอร์เซ็นต์
ไปถ้าหนูผ่านโลกหนึ่งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ลิลี่ปั่นจิ้งหรีดแทนหนูแล้วกันไปไง
อ้าว
เออโอ้
พี่บอกแล้วพี่มีบั๊กแค่กด V หนึ่งทีจบ
สุดยอด
เธอแต่ว่าถ้าเธอแกล้งแพ้ก็ให้
อุ้ย
พี่เขาเป็นคนไป
นะ ถ้าเราแพ้พี่ต้องปั่นเหรอ
ใช่ถ้าเราแพ้พี่เขาต้องไป
อ๋อ
ไม่แพ้หรอกเชื่อพี่ถ้าเกิดว่ามิกะจบได้โดยที่ไม่ต้องเล่นเองแค่ปล่อยบอทเนี่ยเลลี่ปั่นจิ้งหรีดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยลิลลี่เธอ
มันโลกหนึ่งไม่โลกหนึ่งไม่นับด้วยพี่โลกหนึ่งมันไอเนี่ย
เฮ้ยแต่เรายังแกล้งเพื่อนให้ไปโหล Honkai Impact 3อยู่เลยมันต้องชดเชยกันสิ
ไม่อันนั้นหนูส่งลิงก์ผิด
ลิลลี่เธอมีอะไรมาแลกไหม
ยื่นหมูยื่นแมวสิยื่นหมูยื่นแมวใช่ยื่นหมูยื่นแมว
เธออยากได้อะไรล่ะเธออยากได้อะไร
สิ่งนั้นแหละสิ่งนั้นที่เธอก็รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
บอกผมด้วยครับผมไม่รู้ครับ
พี่หนูยังไม่รู้เลย
เธอไม่รู้จริงเหรอ
ในหัวเธอมันมีหลายอย่างอะฉันรู้
<laughs>
ลูกพีชเหรอ
ใช่อยากได้ลูกพีช
อะไรคือลูกพีชอะฮัลโหล
สับเทพวะพี่ไม่
อ่ะให้ อ่ะให้วิกะสอนศัพท์เทพวันละคำ
เรามีสั บเทพอะ
ลูกพีชคือ
ลูกพีชไง
แล้วลูกพีชคืออะไรอ่ะ บอกลูกพีชคือลูกพีชพี่ดีดหูจริงๆนะ
คือ ลูกพีชก็คือ
พี่คิดว่ามันหน้าตาเหมือนอะไรอะคะ
แค่เรากดตัววีแล้วก็จะชนะทุกอย่าง
ได้เลยพี่
แล้วทำไมหนูกดตัวบีบ้างไม่ได้
มันเป็นท่าไม้ตาย
อ๋อ
อ๋อ
เหมาะกับคนที่จะใช้ท่าไม้ตายอย่างนี้
แต่ว่าถ้าใช้แพ้พี่เขาต้องปัดจิ้งหรีดใช่ไหม
ใช่
โอ้งั้น
งั้นเธอเอาตัววีออก
แล้วก็ปั๊บ จี๊ด จี๊ด อ
เฮ้ยเขาตีเองว่ะเขาตีเองว่ะ
ี อือ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเขา
อือ
สุดยอด
ตีเองเขาไม่กดวีว่ะ
เฮ้ยเธอเก่งไหม
สุดยอด
ขวาของดีของดีขวามือของดี
เอา ขวาอีกระชายแล้ว
ขวาขวา
ทำไมอ่ะเธอแพ็คมือเย้
เออ เออเย่แปะมือ
ไอ้นี่ตั้งใจจะแพ้อย่างเดียวเลย
<laughs>
เฮ้ยนี่เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวคุณไปดีลอะไรกันไว้เนี่ยสองคนเนี่ย
<laughs>
โอ้โห ผมยื่นชัยชนะอันสวยงามให้คุณคุณไม่ชอบ
<laughs> แต่พี่ลูกพีชมันน่าสนใจกว่า
เธอ
คือตอนนี้พี่ต้องไม่ยุ่งอะไรแล้วพี่ต้องปล่อยให้เรื่องมันเกิดขึ้นใช่ไหม
เหมือนไมเขา
อ่ะ
โอเค
ไอ้พี่ทอนหนูได้นะเผื่อหนูจะแบบเปลี่ยนใจไง
ผมจะเปลี่ยนใจคนที่โดนลูกพีซื้อไปแล้วอะนะ
<laughs>
เธอไม่เกี่ยวกับลูกพีชของฉันนะอย่ามายุ่งกับฉัน
อ้าวอ้าว
ไม่ในการตกลงไม่
กดตัววี
เกี่ยวกับลูกพีชของฉันส
พอิบอกว่าไม่เกี่ยวกับลูกพีของฉันกดตัววีเลย
มันต้องลูกพีชของเธอสิยังไม่เกี่ยวกับลูกพีชของเธอได้ยังไงอะเศร้าเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรของฉันน่ะ
อ้าว
ฉันยอมโดนปั่นจิ้งหรีดร้อยรอบ
โอเคดิวปั่นจิ้งหรีด100 รอบโอเค
โอ้โห
ไม่หนูแค่สมมุติเฉยๆไงแบบว่ามัน
ไม่ต้องสมมุติมันคือความจริงมันคือการปั่นจิ้งหรีด10
หนูขอโทษก็ได้
ครั้งไปรีบเล่นให้จบแล้วรอดูปั่นจิ้งหรีด100
เดี๋ยว
ครั้งอยู่ไป
ได้เลยฮะ
ลูกพีชหาเมื่อไหร่ก็ได้ดูเพื่อนปั่นจิ้งหรีด100 ทีดีกว่าใครรู้ว่าลูกพีชเพื่ออะไรก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะ
<laughs> ก็ลูกพีชไงอร่อยออก
มันจบแล้วล่ะลิลี่ต้องปั่นจิ้งหรีดจริงๆแล้วล่ะ
โอ๊
อ่า
ยหนูจะระเบิดมาละเป็น ซีเรียล
จบเย้ได้แล้ว
easy เย
ไม่ยัง
้
ทุกคนไปดูจอลิลี่กันเถอะเป็นแม่กระโดดตบก็ได้ยกมือขึ้นมากระโดดตบ
เออก็
10 ครั้งปฏิบัติ
อย่ามือ
<chuckles> อันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นไม่ใช่
อันนี้มันตบมือรัวแล้วมันไม่ได้กระโดดอย่างวันเดียวโอ้โหหัวเราะกิ๊บกับเลย
กระโดดตบหนึ่ง
เก่งมาก
สองสาม
เยี่ยม
สี่
เยี่ยม
หก เจ็ด โอ้ยเหนื่อย
ไม่ได้เหนื่อยกระโดดตบนะเหนื่อยหัวเราะ
8 9 10